ภาพบนสุดของข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับวันนี้ ต่างนำเสนอข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานวโรกาสให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีนำรัฐมนตรีใหม่เข้าเฝ้า ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่ง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเปิดงานตรุษจีนเยาวราช 2555 ส่วนประเด็นข่าวอื่นมีอะไรให้ติดตามกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ นอกจากพาดหัวข่าวใหญ่เรื่องในหลวงทรงมีพระราชดำรัส ให้ครม.ใหม่รักษาคำปฏิญาณด้วยความเคร่งครัด เพื่อให้ประเทศชาติก้าวหน้าและปลอดภัยแล้ว ไทยรัฐยังระบุว่านายกรัฐมนตรีปัดตั้งนางลลินีทวีสินตามออเดอร์พี่ชาย ย้ำคุณสมบัติไม่ขัดกฎหมายไทยส่วนคืบหน้าคดียาเสพติดที่ตำรวจบุกค้นบ้านในหมู่บ้านสัมมากรรังสิตคลอง2พบเป็นเครือข่ายขุนสาขณะที่ลูกตาลจริญญาหานรงค์เจ้าของบ้านหอบหลักฐานเช่าบ้านเข้าพบตำรวจยืนยันความบริสุทธิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งยานรกระบุปล่อยให้เช่ามาตั้งแต่กลางเดือนสิงหาปีที่แล้วมากันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชนพาดหัวข่าวใหญ่เป็นเรื่องนายกรัฐมนตรีนำ16รัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งปัดดึงนลินีร่วมครม.หวังเอื้อธุรกิจพี่ชายในแอฟริกานพดลยืนยันทักษิณไม่มีหุ้นในบริษัททำเหมืองแร่นอกจากนี้มติชนยังเสนอข่าวนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมปลัดคมนาคมเข้ารับทราบข้อกล่าวหาร่ำรวยผิดปกติจากปปช.แล้วอนุกรรมการปปช.ให้เวลาชี้แจงถึง7 กุมภาพันธ์แต่เจ้าตัวเล็งขอขยายเวลาแจงบัญชีทรัพย์สินเพิ่มอ้างถูกปล้น5 ล้านส่วนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์พาดหัวข่าวใหญ่เสนอข่าวพระราชดำรัสของในหลวงโดยระบุว่าทรงสั่งครม.ปูสองซื่อสัตย์สุจริตทำเพื่อชาติมั่นคงด้านนายกอุ้มนลินีอ้างข้อหาบัญชีดำยังไม่มีบทสรุปโต้ตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยแมวเสกเงินขณะเดียวกันเดลินิวส์ยังเสนอภาพนายกในชุดปฏิบัติการทางอากาศขณะเยี่ยมชมการสาธิตการใช้กำลังทางอากาศที่สนามฝึกจังหวัดลพบุรีส่วนข่าวปลัดสุพจน์เดลินิวส์เสนอข่าวว่าปปช.บี้สุพจน์เคลียร์4ประเด็นหลังแจ้งข้อหาร่ำรวยผิดปกติชี้ไล่เช็ค39ครั้งพบไม่สัมพันธ์กับรายได้ตลอดชีวิตราชการเดดไลน์7 กุมภาพันธ์นี้เจ้าตัวบอกไม่กังวลยังมั่นใจในความบริสุทธิ์ยันคำเดิมหายแค่5ล้านปิดท้ายกันที่กรุงเทพธุรกิจซึ่งบนสุดของหนังสือพิมพ์เป็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีนำรัฐมนตรีใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณส่วนพาดหัวข่าวใหญ่กรุงเทพธุรกิจยังเกาะติดประเด็นพรก.กู้เงิน4ฉบับโดยอดีตรัฐมนตรีคลังธีรชัยภูวนาถนารานุบาลโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กระบุพรก.4ฉบับอาจขัดรัฐธรรมนูญเหตุอ้างสัดส่วนหนี้สาธารณะ 12% ขณะที่สัดส่วนที่แท้จริงอยู่ที่ 9.33% บอกรู้ความจริงก่อนพ้นตำแหน่งวันเดียว กลับมาติดตามประเด็นข่าวหน้าหนึ่งได้ที่นี่กับ bangkokvoice.com ค่ะ